โอ้ ดินพังครับ แหม่บอกเลยจัดจ้าน หัวหน้าจุได้ เฮ้ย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  จุย พอ ช่วย หัวหน้าจุได้เดี๋ยว ดินทรายมันโดด โอ้ หาที่ขึ้นก่อน เฮ้ยอย่ากบ โอ้โห ผ่านเปื้อนแล้ว เฮ้ยลูกเพ่ เฮ้ย พอ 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 โอ้โหให้ตายเสียลูกพี่ จะขึ้น เฮ้ย เฮ้ย คลิปนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> โอ้วิ่งตะเลิด หัวหน้าจะด้วย โอ้เหนื่อยก็หัวหน้าจะด้วยได้วะ โอ้ เหนื่อย โอ้ จะเฮ้ยพอ หัวหน้าจุด้วย โอ้ เหนื่อยก็หัวหน้าจุด้วยได้วะ โอ้ ดีนะกดถ่ายทัน อันตรายอันตรายลูกพี่ มันอันตรายนะเนี่ย โอ้เหนื่อย FC อุ้นพังเดี๋ยวลูกพี่พังเร็วแล้ว เฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานครับ โดนจนได้ เจ้าแคทตกมันงานนี้ เจ้าแคท ตกมันพี่น้อง นี่ก็จะแต่งไปเรื่อยๆครับนู่นไปนู่นอ้าวเฮียฉามาครับเว้ย แต่งไปอ้อมนู่นแหละ โคกนองนาเหรอโคกนองนาใช่ไหมนี่ ใช่โคกนองนาไหม ฮะ
ไม่ใช่โคกน้องนาครับโคกน้องนาครับ
โอ้ ดีครับ เนี่ย อันนี้เขาทำโคกหนองนาใช่ไหม
ใช่ ดูนี่ลมต้นยางเขามีการยิ้มด้วยนะ
โคกหนองนาครับ
กว่าเขาจะเติบโตไม่ได้ขนาดนี้ ทำลายไม่ถึง2 วิ
<laughs> นี่ก็ไป โคกหนองนาครับโมเดล อ้อมไปนู่นเลยเหรอ
ทางนู้นเสร็จมาแล้ว
อ๋อนู่นเสร็จแล้ว เหลือแต่นี้เหรอ
เป็นไงพอเปลี่ยนมาแล้ว
ทีเดียวติดเลยชึ่ง
สตาร์ททีเดียวติดเลย
ใช่
ก็บอกให้ทีแรกบอกให้ใช้ไดเกียวไง
ได้เกียวโฟที
ไดเกียวโฟที
<laughs> เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ใช่ เครื่องสตาร์ทติดง่ายบอกให้ใช้ไดเกียวไม่ใช้ใช้หัวฉีด เป็นไงล่ะแพงไหม
โอ้23,000เนาะ
23,000หัว 23,000 6 หัวบวกหนึ่งเข้าไป 120,000 130,000 130,000 130,000ได้ หัวฉีด ชาวบ้านธรรมดา
นี่ก็ งานโคกหนองนาหัวหน้าจุรุยครับ แม่เมื่อกี้โดนจัดหนักจัดเต็มเลย แหมหัวถ้าได้แกล้งนี่ได้แกล้งยาวเลยนะหัวหน้าจุรุย เหนื่อย
สตาร์ทอย่างเดียว ธรรมดาตอนเช้า ใส่สตาร์ท
นู่นมีน้ำครับ
ทำอะไร น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
ผมว่าชะตาขาด นั่นไงเฮีย
อ้าวลบ
เฮียวิ่งเฮีย เฮียวิ่งเฮียเฮียวิ่งเฮีย
โอ้ยมาแล้ว
สตาร์ขาด เอาอีกแล้ว เฮ้ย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 ป่ายางเขาลูกพี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยได้เล่นนี่ ไม่โดนใครได้โดนลูกชายเจ้าได้นั่น
อาการของเต่าออกมาแล้วฮะ อัดอั้นมานานเลย
อาการลำเลิบ โอ้แดดร้อนมากครับไม่ได้เอาร่มมาด้วยพี่น้องเอ้ย อาการเจ้าแค่ตกมันครับ ถ้าได้ตกมันนี่ ไม่ได้หยุดนะ <laughs> เขาบอกว่าถ้าตกเจ้าแค่ตกมันอ่ะจะมีน้ำมันพายออกเห็นนะ น้ำมันพายเนี่ยเต็มกระจกแล้ว <laughs> แดดร้อนจริงๆพี่น้อง โอ้เราต้องไปหาที่ร่มอยู่แล้วโอ้ฝั่งนี้ก็ขุดเสร็จแล้วครับนี่ ฝั่งนี้ครับโอ้แต่ดินถล่มแล้ว ดินเมื่อไหร่ดิดินทรายมันไม่อยู่หรอ แดดร้อนพอสมควรครับ เหนื่อยใจก็หัวหน้าจรวย วิ่งเตลิดอันนั้นดินพังลงพอดีเลย หัวหน้าจรวยแคทซิ่งนะ ถ้าไม่เปื้อนนี่ไม่ใช่นะ นี่โดนป้อม นิดๆนั่นหน่อยก็เอา ขอให้ได้แกล้ง เจอน้ำนี่แหละเขาบอกว่าเจ้าแคทตกมัน นี่แหละเขาบอกว่า <laughs> ตกมันบอกแล้วถ้าตกมันนี่ตกมันยาวครับกว่าจะหยุดนี่นานครับ กว่าจะสงบได้ <laughs> แล้วแกก็จะทำเป็นล่อๆนะ แหมบอกเลยว่าจะจ้านครับ หัวหน้าโตย ไอเรื่องแกล้งนี่แหละหัวหน้าจรวยของจริงครับ แดดก็ร้อนออกแดดไม่ได้ออกจากร่มไม่ได้พี่น้องโทรศัพท์จะตัด เราก็ยืนอยู่ไกลๆครับเหนื่อยแล้วเหนื่อยก็หัวหน้าจุโรย แหมให้เรื่องแกล้งอ่ะเมื่อกี้วิ่งตะเลยครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากเป็นกำลังใจให้เอ็กซ์ดัมซิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ